โอ้ยวันนี้เด็กน้อยมาทำอะไร
มาดูเลย
มาขุดจิจิโป่งอันไหนดูสิ
มาขุด
ว้าวเอาหยิบเอาเลย
อ่ะหยิบใส่เลยหยิบใส่เลย
พี่โป่ง
จิโป่มเขาเรียกจิโป่มดูอาศัยเลย ไหนดูซิขอขอดูหน่อยจิโป่มตัวแบบไหน
อ่ะมันมันเอา
จับเลยจับเลย
มันมันมันเอามือกูออกอ่ะ
มัน เออ มันดีดเลยนะ นี่ใส่ลงไป
ใส่ลงไป
โอเคหนึ่งตัวแล้ว ไหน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 
โป่ง
เอางัดขึ้นมา งัดขึ้นมา
เดบินเบียร์บางงอนตือ
เอาเลย
อืมอาหยิบ แล้วมันไประเบ้อหัน
ก้นมา
อืม
เปิดขวด
อืมสองตัวแล้วอ๋ออันนี้คือขวยมันใช่ไหมเอาขุด
เป็นเตาถ่าน ใช่ใช่
เออ เอาขุด
ไหนละลูก
อ๋อออดีตคือเตาถ่านเนาะตรงนี้เนาะ
ใช่
มันก็เลยดำ
ใช่ เลยเป็นดำดำ
ไหนไหนไหนเอาหัวแดงแดงๆเอาดึงเลย ดึงหัวมันเลยครับ
ปง
ไหน
นั่นไป
อืม เอ๊ะเอ๊ะโอ้ยกัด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  เอาอ่าสามตัวแล้ว สองรูมันก็มีสองตัวผัวเมีย
ไม่ไม่ไม่ใช่
ซุ่มๆแบบนี้ไหมเนาะมันจะเป็นตา
เออ เอามากิน
รูนี้อย่างยาวเลยครับ รูนี้
ยาวเลยมัน
เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นตัวจิโปไหมคะ
เฮ้ยละ ไหน
ตัวเมียนะอันนี้
ตัวเมีย
ใช่
เฮ้ย ตัวนี้ไต่ขึ้นน่ะ ลงไป
อืมตัวเมียนี่เนาะตัวน้อยๆอ่ะ อืม